สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโดนัทนะคะ วันนี้โดนัทมีรถยนต์สุดหรูมานำเสนอนะ ที่มียอดขายติดอันดับต้นๆ แถมยังเป็นรถผู้นำและผู้บริหารอีกด้วย ราคาเปิดตัวรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แต่วันนี้โดนัทมีราคาสุดพิเศษ ที่จะนำเสนอกับลูกค้า โดยราคาประหยัดไปกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ มาพบกับ TOYOTA CAMRY สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบสี่ คันนี้ได้เลยค่ะ TOYOTA CAMRY คันนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบสี่ แท้เป็นโฉม Minor Change แล้วนะคะ และเป็นระบบกุญแจอัจฉริยะค่ะ และยังมี cruise control นะคะ ระบบกันลื่นไถลด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่อีกด้วย โดยทาง ที อาร์ คาร์ ของเราได้คัดสรรเลือกรถที่มีคุณภาพมาให้กับลูกค้าเลยค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นรถมือแรกนะคะ ประวัติเช็คศูนย์ ผ่านการตรวจสอบโดยบริษัท Good Inspection สามร้อยสี่สิบสี่ จุดภายในและภายนอกตัวรถนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถคันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เริ่มต้นผ่อนแค่หลักหมื่นเท่านั้นเองค่ะ หากลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือติดต่อโดนัทได้เลยค่ะ บริษัท ที อาร์ คาร์ ของเรานะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย อยู่ปากซอยเสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงถึง หกโมงเย็น ลูกค้ากำลังมองหารถสวยคุณภาพดีราคามาตรฐานนะคะ ติดต่อได้ที่รถมือสอง ที อาร์ คาร์ สำหรับวันนี้โดนัทลาไปก่อน สวัสดีค่ะ